อีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะครับ เครื่องในไก่ทอดกระเทียมครับ รสชาติอร่อยอร่อยนะครับ หอมหอมกรุ่นๆเลยนะครับ ไม่คาวด้วย เดี๋ยวจะพาไปทำ อ่ะ เริ่มต้มน้ำ แล้วก็นำเครื่องในของเราเนี่ย เครื่องในกับกึ๋นเนี่ยนะครับ นำไปลวกน้ำก่อนครับ
ยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุก
ช้อนฟองออกหน่อยครับ เพราะเจ้าตัวนี้แหละครับ มันทำให้เครื่องในของเราดำนะครับ ทอดออกมาแล้วก็จะไม่สวยนะครับ มันเป็นเลือดที่ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ เราจะต้มเขาให้สุกประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปตั้งกระทะครับ เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับ วันนี้ใช้เป็นกระเทียมไทยครับ มันจะเจียวง่ายหน่อยแล้วก็สวยหน่อย ครั้งที่แล้วใช้เป็นกระเทียม กระเทียมจีนแม่มีดำไม่ให้เห็นเลย นี่แหละครับ มีความสวยกว่าแล้วก็น่ากินนะครับ กลิ่นหอมกว่าด้วย เจียวง่ายกว่าอีกนะครับ เราจะเจียวให้เหลืองกรอบตามที่ต้องการเลยครับ นี่แหละครับ คนขยันคนหน่อยครับ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางเบา
ยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน เชฟจอมหอมครั
เหลืองได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาไว้เลยครับ เชฟจะเหลือติดกระทะไว้นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องในของเราเนี่ยลงไปผัดต่อเลยครับ จะทำให้เครื่องในของเราเนี่ยมีกลิ่นของกระเทียมเจียวติดเข้าไปด้วยนะครับ ดูสิครับ สีสันของเครื่องในของเราก็จะได้ไม่ดำคล้ำด้วยนะ เห็นไหม พอเวลาไปลวกก่อน ตามด้วยสามเกลอลงไปผัดต่อเลยครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหล
สามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมครับ
ข้าวหมดหมดหม้อทุกครั้งที่ทำตาม
ผงปรุงรสครับ
หอมครัว
แล้วก็น้ำตาลทราย
สอนทำให้คุณลอง
คราวนี้ก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ตอนนี้หอมมากๆเลยนะครับ สีสันอาจจะยังไม่จืดไปหน่อยนึง ผมก็เลยเติมด้วยซีอิ๊วดำหวานไปเล็กน้อยครับ ดูสิครับ น่ากินขึ้นมาอีกครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอ
อื้อหือ ดูสิครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทอดแป๊บเดียว
ยำไปจนถึง
น่ากินแล้ว โรยกระเทียมเจียวลงไปอีกนะครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน
ผักชีซอยลงไปนะครับ เพิ่มกลิ่นแล้วก็สามารถหยอกพริกไทยลงไปได้อีกนะครับ เป็นเมนูที่ข้าวหมดหม้อกันง่ายๆเลยครับ เมนูนี้
แค่นี้ก็พอใจ